อุ๊ย เคยไม่ได้
น้องหญิง น้องหญิง น้องหมูทำอะไร
อันนี้มันสวย
ฮะ ฮะ โอ้โห นี่อะไรเนี่ยฮะ
น้องหญิงชอบ ฮะ
โอ้โห มันก็ส่งมา
น้องหญิงชอบผ้าไทยอ่ะ
โอ้โหเยอะแยะเลยวันนี้
พ่อ เอ้ยนอนกอดก่อน
ใครส่งมาให้บ้าง
นอนกอดก่อน
ฮะ ใครส่งมาให้บ้าง
อันนี้ จากไหนพี่โดม
จากแพร่
จากแพร่
อ่าจากแพร่
อ่าถามพี่โดมสิ อันนี้เป็นผ้าของ
พี่นกฮูก
ฮะ พี่นกฮูกแล้วก็
ของผู้ใหญ่เหมียวเหรอ
ของผู้ใหญ่
ไม่ใช่
ฮะ
เหมียว
สองคนนะพี่นก
สองคน
พี่นกฮูกแกอยู่แพร่
ของ
อ๋อ
แกชื่ออะไรไม่รู้แกตั้งตั้งชื่อตั้งชื่อไลน์ตั้งชื่อเฟซว่าพี่นกฮูกนกฮูก
พี่นก โอ้
โอ้โห
ตาโต
เต็มไปหมดเลย
โอ้มันสวยอ่ะสลง
กับของผู้ใหญ่เหมียว
อืม เต็มเลย
นอนตรงนี้ได้ไหม
<laughs>
น้องหญิงนอนตรงนี้ได้ไหมมันอยากหลับมันเป็นอะไรไม่รู้
ไม่ได้ ไม่ใช่ที่นอนน้องหญิง
มันสบาย
ของบุญก็ต้องเบาสบายดีน้องหญิงเพราะเขาส่งมา
ของมูลมันเบาสบายมันอยากนอนเนี่ย อยากหลับอีกแล้ว เออมันเบาสบาย ตื่นขึ้นมาอีกแล้วอ่ะ
ดู
ใส่สูท
ใช่แล้ว
ใส่สูทไปทะเล เหรอ ไม่ใช่สูทนี้เหรอ
ไม่ใช่
ใส่สูท
ใส่สูท
สูทสีเข้มหรือสูทสีบาง
ไม่บอกฮัลโหล
โอ้ยใส่สูทไปทะเล
เออ
อะไรเนี่ย
ย้อนกลับเพื่อ
ไม่นะ ใส่สูท สูทสีไหน
หนึ่งสองสาม
นี่สูทขาว
สี่ ห้า นี่
อ๋อ
สีขาว
สูทสีขาว สูทสีขา
คือ คือวันนั้นไม่ใช่เหรอที่เซ็นทรัลไม่ใช่เอ้ยที่
ว อันนี้ที่ไปช่วยซื้อที่เซีย
เซียไม่ใช่เหรอ
ใส่เสื้อขาวไหม
ใช่
ตัวไหน
อืม อืมอืม อืมตัวนี้
เออตัวนี้ โอ้ไม่นะ สีขาว
นี่ไหนหันมาดูหน่อย
สีขาวเลย
นี่หญิง ไหนหันมาให้พี่โดมดูหน่อย
แล้วมันจะเข้าไหมเนี่ยสีขาวเนี่ย
เอาทาบทาบตัวหน่อย เออนี่
ใส่กระโปรงอะไร
ไหนดูสิ
กระโปรงหรือกางเกงอ่ะ ใส่กระโปรงหรือกางเกงอ่ะ
กางเกง
กางเกงเกงยีนหรือเกงไม่ยีน
ยีน
ใส่ยีน ยีนนี่นะ
<laughs> ไม่ใส่ <laughs> เกงไปไหนหมดอยู่ในตะกร้าในอะไรไม่ใช่เหรอ
ยีนไปไหน ยีน